มีของเฮาเองก็ค่อยคิดค่อยหาไป อายุเฮายังน้อยอยู่ ค่อยคิดค่อยหาไปเด้อลูกเด้อ ค่อยคิดค่อยหาไป ດຽວມັນກໍຜ່ານໄປດອກ. เฮาเป็นแม่ย่าแม่ຍິງ ຢູ່ຜູ້ດຽວກໍລະມັດລະວັງເດີລູກເດີ. ເປັນໃດຄືໄຫ້ບາດນີ້? ຫຶ? ເປັນຫຍັງ? ຫຶ? ລູກພໍ່ໃໝ່ລາວນີ້ເປັນສີ່ຄົນບໍ່ນາງ?
ໂດຍ.
ໂອ້ ມີເອື້ອຍຜູ້ໜຶ່ງ ອ້າຍສາມ. ໄປຫາເງິນຫາຄຳບັດເດືອນ 2 ລ້ານ ຢູ່ 4 ເດືອນບັດໄດ້ 2 ລ້ານ ມັນກໍເດືອນ 500,000 ໜຶ່ງແລ້ວນີ້ເນາະ.
ກາບທັກທາຍສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ປ້າລຸງໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ພໍ້ກັນຄືເກົ່າຄືເດີມກັບຊ່ອງສາວບຸນມາບ້ານเฮาເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໃນຮອບປີກວ່າໆ ສາວບຸນມາຫານ້ອງສາວຂອງນ້ອງແຕວເພິ່ນ ທີ່ວ່າສາວບຸນເຄີຍໄປຫາຢູ່ນາຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍດີກໍເລີຍ FC ເພິ່ນເນາະ ສົ່ງຄລິບໃຫ້ສາວບຸນເບິ່ງ ແມ່ນຄົນທີ່ສາວບຸນເຄີຍໄປຫາບໍ່ ວ່າຊັ້ນເນາະ. ສາວບຸນກໍເຂົ້າໄປເບິ່ງ ແມ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກໍມາຫາທາງນ້ອງເພິ່ນເນາະ ມາຖາມຄວາມເປັນຢູ່. ຕອນທີ່ເຮົາມາແຕ່ກ່ອນນັ້ນ ເຮົາໄປຫາຢູ່ນາ ລາວຢູ່ກັບອັນພີ່ນ້ອງບໍ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດແຫຼະ ພີ່ນ້ອງກັນຫັ້ນແຫຼະ ທີ່ວ່າລາວໄປຢູ່ຖຽງນານຳ. ຕອນທີ່ສາວບຸນຊື້ຂອງໄປຝາກ ລາວມີໄຂ່ ມີມາມ່າຫຍັງແຫຼະ ທີ່ວ່າທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນໃຫ້ສາວບຸນເອົາໄປຝາກເນາະ. ແຕ່ສາວບຸນເຄີຍໄປຫາຢູ່ນາ ມື້ນີ້ສາວບຸນກໍເລີຍຢາກມາເຫັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢາກມາຫານ້ອງເພິ່ນອີກເນາະ. ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າກົກປາຍສາເຫດເປັນຈັ່ງໃດ ແຕ່ກ່ອນຄືວ່າຢູ່ນຳອັນນ້າສາວບໍ ຫຼືວ່າຢູ່ນຳໃຜ. ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ວ່ານ້ອງເພິ່ນມາຢູ່ເຮືອນຄົນດຽວເນາະ ຄືຊິແມ່ນເຮືອນຫຼັງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮືອນຫຼັງນີ້ແຫຼະທີ່ວ່າເຮົາເຫັນໃນຄລິບເນາະ. ມື້ນີ້ດຽວເຮົາຊິເຂົ້າໄປຫາທາງນ້ອງເພິ່ນກ່ອນ ໄປຖາມວ່າຄວາມເປັນຢູ່ຈັ່ງໃດ ຄືໄດ້ອອກມາຢູ່ຜູ້ດຽວ ແຕ່ກ່ອນຄືວ່າຢູ່ນຳນ້າສາວ ປະມານນີ້ນະ. ຖ້າວ່າຈັ່ງໃດ ຖ້າວ່າຄລິບນີ້ເຮົາເວົ້າຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ໄປ ດຽວເຂົ້າໄປຟັງນຳກັນ ໄປຖາມຂ່າວຖາມຄາວນ້ອງເພິ່ນກ່ອນ. ໄປ ດຽວເຂົ້າໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຂົ້າໄປຖາມຂ່າວນ້ອງເພິ່ນເຮັດຫຍັງເດ້. ໂອ້ ເຮືອນຫຼັງນີ້ແຫຼະເນາະ ທີ່ວ່າເຮົາເຫັນໃນຄລິບ. ສາວບຸນມາແຕ່ກ່ອນນີ້ ສາວບຸນຊິມາໄປນາເພິ່ນພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ອອກນາພຸ້ນສຸດໄກພຸ້ນເນາະ. ຄືຊິແມ່ນ ໂອ້ ມາບັດນີ້ໃຫຍ່ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນເພິ່ນຢູ່ບໍ່ບຸ? ໃສເຮືອນນັ້ນນ້ອງລຳຄານນະ? ໃຜຊື່ນ້ອງລຳຄານ? ເຈົ້າຫວາ? ເອີ ສະບາຍດີດູອີ່ຫຼ້າ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ. ເຈົ້າຊື່ນ້ອງລຳຄານ ລຳຄານ?
ໂດຍ.
ໂອ້ เป็นน้องสาวแต๋วพี่น้องเอ้ยใหญ่เด้อตัวมาชุดนั้นยังน้อยเบิ่งเด้อล่ะ เออ แล้วคือว่าเป็นชื่อสุดใจเป็นจั่งใดคือว่าชื่อรำคาญแล้วจั่งไปใส่ชื่อสุดใจ
มันมีสองสื่อเด้
แต่หลักๆในบ้านนี่เพิ่นเอิ้นรำคาญบ่
โดย
โอ้ ชื่อรำคาญ คือเป็นตาเมื่อยแท้เป็นได้คือชื่อรำคาญนี่ล่ะ
บ่ฮู้
โอ้โฮไผตั้งให้
แม่
เออ ไสเจ้าอยู่พักอยู่ไสนอนอยู่ไสอันนี้
นี่
พักอยู่นี่
โดย
โอ้อันนี้เรือนตัวนี้เป็นเรือนของไผคะ
เพื่อนของน้องเอง
โอ้แต่ว่าเรือนแต่คราวพ่อแม่แต่กี้พู้น
โดย
แต่ว่าเจ้าอยู่นี้
โดย
ไสขึ้นทางใดคันไดคันนางนอนกับไผอันนี้
นอนกับน้องลูกนะบ่าว นี่ทางขึ้น
เออทางขึ้นอยู่นี่อัดประตูไว้กินข้าวกินน้ำกับหยังมื้อนี้อีหล่ะ
โดย กินกับหนอ
กินกับหน่อแกงหน่อไม้บ่เป็นหยังคือว่าออกไปนา
โดย โดย ไปหากิน
ได้หยังคะ
ไปหากินขุดกระปูนี่แหละ
จำข้อยได้อยู่บ่
โดย
ข้อยชื่อแนวใดจำได้
จำได้แต่คนชื่อจำบ่ได้
จำได้ที่คน <laughs> จำได้หน้าบ่
โดย
โอ้ข้อยชื่อแม่บุญเด้อ
โดย
จำได้อยู่ล่ะแต่ว่าบ่จำชื่อแล้วว่ะเคยมาหาตั้งแต่อยู่เถียงนาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เลยอยากมาเบิ่งว่าน้องเพิ่นอยู่จั่งใดกินจั่งใดเนาะ เราสิไปลมกันอยู่ไสดีวะ อันนี้น่ะเป็นเรือนนั่นพี่น้องเจ้านึ่งข้าวกินน้ำกินเอง
โดย โดย
นึ่งอยู่นี้
กินกับน้าบ่าว
กินกับน้าบ่าวอันนี้เป็นเรือนน้าบ่าว
โดย โดย
เจ้าของเพิ่นไปไสซะน้าบ่าว
ไปนา
ไปนากินเรือนหลังนั้น
โดย โดย
อันนั้นก็ละบ่าวละบ่าวแท้ๆนี่บ่
โดย โดย
น้องพ่อน้องแม่
น้องแม่
โอ้อันนี้เด้ซะ
น้องแม่เบิดอันนี้ก็
โอ้อยู่นำน้องแม่
โดย
โอ้ อันนี้น่ะเป็นเรือนที่ว่าขึ้นได้บ่นี่นาง ขึ้นได้อยู่บ่
ขึ้นได้อยู่ไอ้จิตก็ยังขึ้นได้
ไปซะขึ้นไปนั่งอยู่เทิงพี่ว่ามันสงบปะ อยู่นี่เสียงรถเสียงลางเพิ่นเออเรือนซานเลา แต่คราวพ่อแม่แต่กี้หั้นแหละได้ยินอยู่สาวแต๋วเลาเล่าให้ฟังหั้นนะพี่น้อง นะ ไปเดี๋ยวขึ้นเบิ่งก่อน
แต่มันสิเปื้อนแน่หน่อยหนึง
มีเพื่อน
โดย
เออ
มันมีขี้ฝุ่นเด้
มีขี้ฝุ่นแน่เนาะ
โดย
ขึ้นมานั่งเบิ่งเทิงเรือนก่อน แจ้งอยู่บ่ ฮะ โอ้โตมันก็เปื้อนแล้วแนวเรือนบ่มีคนอยู่เนาะ
โดย
โอ้อะนั่งลมกันก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ แวะมาหา มาพี่ล่ะมานั่งอยู่พี่ก่อนก็ได้ เรือนก็อยู่แคมทางเนี่ยมันก็เลยอัน ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อนั่งอยู่ล่ะนั่งนำกันนี่ก็ได้มันมองได้ก้น
เจ้ามาอยู่นี้บัดนี้นอนอยู่นี่
โดย
อันเจ้าของตัวนี้ไปไสเรือนเพิ่น
ไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียง
เฮ็ดเวียกอยู่เวียง
โดย
ถามแหน่เป็นจั่งใดแต่ก่อนคือว่าอยู่นำอีกอันคนหนึ่งนั่นที่ว่าอยู่นาน่ะคือว่าเจ้าจั่งย้ายออกมาอยู่พี้ลูก
น้องน้องใหญ่แล้วน้องก็สิว่าแบบสิไปเติบโตด้วยตัวเองหั้นนะ
โอ้เจ้าเลยออกมาจากเพิ่นน่ะอยากไปหาเงิน
โดย
อยากไปหาเงินเพิ่นบ่ได้เครียดบ่ได้ร้ายติ
บ่
โอ้เจ้าอยากออกมาเองอยากไปหาเงิน
โดย โดย
อยากได้เงินแล้วอยากมาอ้อมฝาอันนี้บ่หรือว่าจั่งใด
โดย
โอ้เอื้อยอ้ายเจ้าเดะซะ
เขามีครอบครัวเบิดแล้ว
อืม พอมีครอบครัวแล้วเจ้าเลยมานอนอยู่นี้ถ้าว่าได้เงินน่ะสิมาเฮ็ดอยู่นี้
โดย
สิอยู่ผู้เดียวบ่ย้านบ่
โดย ย้าน แต่อยากได้เรือนเอง
อืม ก็เลยไปหาเงินคือว่าไปหาเงินอยู่เวียงเป็นจั่งใดคือว่าจะไปหาเงิน
อยากเมือบ่มีเงิน
อยากไปหาเงินได้อยู่บ่แหละ
บ่ได้ บ่มี
ไป เฮ็ดงานหยังอะนะ
งานบ้าน
เฮ็ดงานบ้าน
โดย
ไปจักเดือน
4 เดือน
ไป4 เดือนได้เท่าใดบัดนี้
2 ล้าน
ได้2 ล้าน
โดย
โอ้เจ้าไปนำไผไผพาเจ้าไป
ดึงเลย
อืม
เอ็ดเลย
แม่นหยังเงินหยังอันนี้อยู่เอาเงินมาให้เพิ่นบอกเลขบ่เงินหยัง
บ่เงินใส่น้ำมันรถ
เออแล้วเจ้าน่ะไปเฮ็ดงานอยู่เวียง
โดย
ไผพาเจ้าไปอยู่เวียง
ไปคนเดียว
โอ้ไปอยู่นำไผอะน่ะ
บ่ได้อยู่กับไผเดะไปอยู่คนเดียวนี่แหละ
อ้าวเจ้าแรกๆนี่เจ้ารู้จักแนวใดเจ้าจั่งไปเวียง
ให้หมู่ซอกงานให้
ให้หมู่ซอกงานให้
โดย
แล้วไปอยู่ได้4 เดือนอยู่นำเพิ่นน่ะ
โดย
แล้วได้เงิน2 ล้าน
โดย
อ้าวเพิ่นให้เดือนเท่าใดคือได้2 ล้านนาง
เดือนละ2 ล้าน
เดือนละ2 ล้าน4 เดือนได้2 ล้าน
โดย
อ้าว4 เดือนก็ต้อง8 ล้านพู้นแหล้ว
เพิ่นบ่ให้เงิน เพิ่นบ่ให้เงิน
อ้าวคือสร้างว่าแท้เออคุยกันทีแรกให้เดือนละ2 ล้าน
โดย
อืมเฮ็ดงานบ้าน
โดย
อ๋อก็เว้าง่ายๆก็ถูกเพิ่นโกงนะอันนี้บ่นะ
โดย
แล้วเพิ่นเอาให้แต่2 ล้านเท่านั้น
โดย
เดี๋ยวเจ้าก็เลยกลับมาบ้านบัดนี้กลับมาโดนแล้วบ่
โดย ได้แล้ว2 อาทิตย์ โดนแล้ว
ใหญ่เด้อๆพี่น้องเอ้ยมาแต่ก่อนน่ะเราอยู่นำผู้นั้นเนาะนางเนาะ
โดย
บัดนี้แหละเจ้าใหญ่แล้วเจ้าก็เลยคิดอยากไปหาเงิน
โดย
โอ้คิดว่าเครียดว่าร้ายให้เพิ่นนะ
บ่
เพิ่นดีเนาะ
โดย
อยากไปหาเงินหาคำมาเป็นของตัวเอง
โดย
คือว่าเราอยู่นำเพิ่นนี่ก็มันเป็นเรือนเพิ่นเนาะเราก็อยากได้เป็นของเราซั้นซะแต่ได้หรือบ่ได้ก็บ่รู้
โดย โดย โดย
บ่ได้ไปพ่อบ่ได้ไปเล่นนำพ่อบ่
บ่
พ่อก็บ่ได้มายามบ่
บ่ได้มายาม
คิดฮอดเพิ่นอยู่บ่
เพิ่นมาเทื่อหนึ่งแต่น้องตอนนั้นน้องยังอยู่เวียง
เออเพิ่นมาหาเจ้าแต่ว่าเจ้าอยู่เวียง
โดย
เออก็เลยบ่พ้อกัน
โดย
เบิ่งเด้อล่ะ อัดก่อนพี่น้องยันลมเข้านะ ก็คิดฮอดเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
ไว้มีโอกาสจะไปเล่นนำเพิ่น
โดย
อ้าวเจ้าสิอยู่ไปแบบนี้อยู่แบบนี้แหละ นอนอยู่เรือนเพิ่นนี่ผู้เจ้าเพิ่นน่ะอยู่เวียง
โดย
เจ้านอนสองคนกับลูกนำบ่าว
โดย
นอนสองคนกับลูกนำบ่าวพี่น้องเอ้ย คิดจั่งใดโอ้ออกมาจากเพิ่นแต่กี้ก็อยู่นำเพิ่นจะออกมาจากเพิ่นนี่จักเดือนแล้วลูก
4 เดือนออกไปก็ไปเวียกเลย
โอ้ออกไปแล้วก็ไปหางานเลยเออ
โดย
ออกไปแล้วไปหางานเลยอยากคิดอยากเฮ็ดเวียก
โดย
เวียกหยังเจ้าก็อยากเฮ็ดบ่คันมี
โดยเฮ็ด
เฮ็ดได้บ่ร้านอาหาร
ได้
แบบอันขายอาหารตามสั่งขายเฝอขายข้าวเปียกซี้
โดย
เพิ่นเปิดร้านนี่7 โมงเลิกนี่9 โมงแลงเจ้าสิไหวบ่
ไหว
ไหว
โดย
โอ้น้อยๆสิไหวบ่ อยู่กินนำเพิ่นได้เพิ่นอยากได้คนงานอยู่
โดย
เพิ่นให้เริ่มต้นเพิ่นให้2 ล้านเพิ่นว่าเพิ่นเคยบอกให้ข้อยหาคนงานให้ เพิ่นเว้า กะบะกะเบาะเด้อยู่ผู้เดียวร่อนแล่นแม่ก็จากไปพี่น้องเอ้ย ก็แต่เรายังน้อยพู้นแหละ พ่อก็เป็นพ่ออันน้าของสาวแตวหั้นแหละทุกคนก็คือสิรู้ดีเนาะสะบุญก็มาหาน้องเพิ่นนี่สองเทื่อ สองเทื่อนี่แหละมาตั้งแต่ปีกายเนาะล่ะ
โดย
ความรู้สึกตอนนี้เด้ซะนางคิดแนวใด
ยังบ่รู้ทางออก
ยังบ่รู้ทางออก
โดย
คิดหยังได้นำแหน่บ่แบบว่าคิดสิชีวิตตัวเองนี่สิ ดำรงไปแนวใดเราอยู่คนเดียวนี่ตั้งแต่ก่อนเราเคยอยู่นำผู้ใหญ่เคยอยู่นำป้านำลุงซี้ แล้วบัดนี้ เราออกมาอยู่คนเดียวซี้ มันโอเคบ่หลังจากเราอยู่กับเพิ่นกับอยู่คนเดียวนี่ตัวใด มันสบายหรือว่าแบบเราอยู่นำเพิ่นแล้ว มันโอเคบ่หรือว่าอยู่ผู้เดียวโอเคกว่ากันบ่หั้นนะแล้วเจ้าวางแผนแนวใดบัดนี้
อยู่กับผู้ใหญ่หั้นโอเคกว่า
โอเคกว่า
โดย
อยู่ผู้เดียวมันก็บ่โอเคเนาะความจริง
โดย
แล้วเจ้าคือบ่ไปอยู่นำเพิ่นอีกซะลูก
ຢາກມີເຮືອນເປັນຂອງຕົວເອງ.
ຢາກມີຂອງຕົວເອງ.
ໂດຍ.
ຢູ່ນຳເພິ່ນກໍຢູ່ໄດ້ ບາງມື້ເຈົ້າຂຶ້ນນອນນຳເພິ່ນຢູ່ບໍ່? ຂ້າເຈົ້າມາຍັງບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນນອນ.
ໂດຍ.
ແຕ່ເພິ່ນກະ ເຈົ້າກໍໄປຫຼິ້ນໄປຫຍັງນຳຄືເກົ່າ.
ໂດຍ.
ດີແລ້ວອີ່ຫຼ້າ ເພິ່ນກໍຄືວ່າຜູ້ມີພະຄຸນຂອງເຈົ້າຜູ້ໜຶ່ງແຫຼະ ເພິ່ນລ້ຽງດູເຮົາມາແຕ່ເຮົາຍັງນ້ອຍ. ເຮົາກໍ ຄັນເຮົາຄິດຢາກມີຂອງເຮົາເອງກໍຄ່ອຍຄິດຄ່ອຍຫາໄປ ອາຍຸເຮົາຍັງນ້ອຍຢູ່. ຄ່ອຍຄິດຄ່ອຍຫາໄປເດີລູກເດີ. ຄ່ອຍຄິດຄ່ອຍຫາໄປ ດຽວມັນກໍຜ່ານໄປດອກ. ເຮົາເປັນແມ່ຍ່າແມ່ຍິງ ຢູ່ຜູ້ດຽວກໍລະມັດລະວັງເດີລູກເດີ. ເປັນໃດຄືໄຫ້ບາດນີ້? ຫຶ? ເປັນຫຍັງ? ຫຶ? ຄິດແນວໃດຄືນ້ຳຕາອອກ? ອຸກໃຈບໍ່?
ໂດຍ.
ມັນມືດແບບນີ້ບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດນາງ? ເອົ້າ ໄຫ້ອອກມາໂລດ ແນວໃດມັນຊິສະບາຍໃຈເຮົາ. ກະແມ່ນຢູ່ເນາະ ຢູ່ນຳເພິ່ນກະນຳພີ່ນຳນ້ອງກະ ມັນກະບໍ່ຄືຢູ່ກັບພໍ່ກັບແມ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະ ແຕ່ກະຍັງດີ ເພິ່ນກະຍັງເບິ່ງແຍງເຮົາມາເນາະຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ກະບໍ່ລືມເພິ່ນເດີ.
ໂດຍ.
ຄັນເຮົາລືມເພິ່ນແຫຼະ ມັນຊິພາໃຫ້ເຮົາຕ້ອຍຕ່ຳ. ຜູ້ເພິ່ນລ້ຽງດູເຮົາມາຫັ້ນແຫຼະ ບໍ່ແມ່ນລູກແມ່ນເຕົ້າເພິ່ນ ເພິ່ນກໍຍັງລ້ຽງເຮົາຈົນໃຫຍ່ເດີ.
ໂດຍ.
ຄິດແຫຼະ ຄັນວ່າເຮົາດີແລ້ວ ຄັນວ່າເຈົ້າຄິດຈະຫາຊອກຫາເງິນຫາຄຳ ຂໍຢ່າງດຽວໃຫ້ເປັນຄົນດີ ບໍ່ໃຫ້ຕິດເຫຼົ້າ ບໍ່ໃຫ້ຕິດຢາເດີ.
ໂດຍ.
ເຮົາເປັນທີ່ເພິ່ງຂອງຕົວເອງກໍດີແລ້ວແຫຼະ. ປົກກະຕິລາວເດ້ພີ່ນ້ອງ ເປັນແມ່ຍ່າແມ່ຍິງເນາະ ມັນກະ ຜູ້ຊາຍກະອີກແບບໜຶ່ງ ຄືແມ່ຍິງກະຈັກຄິດໄປຫຼາຍດ້ານ ຈັກດ້ານ ໃນຫຼາຍແນວເນາະ. ສູ້ໄປ. ຕອນນີ້ຍັງນ້ອຍຢູ່ ອາຍຸຈັກປີຕອນນີ້?
15 ປີ.
15 ປີ.
ໂດຍ.
ຢາກຫາເງິນ ຢາກໄດ້ເປັນຂອງຕົວເອງ. ບັດເອື້ອຍເຈົ້າຜູ້ເອົາຜົວອັນນັ້ນເດ້ ເພິ່ນຢູ່ບ້ານໃດຫະ?
ບ້ານດົງກຶມ.
ບ້ານດົງກຶມ ເພິ່ນມາຢ້ຽມມາຢາມຢູ່ບໍ່? ບໍ່ໄດ້ຕິດຕໍ່ຫາໃຜເລີຍບໍ່ຊຸມື້ນີ້?
ໂດຍ.
ພວກອ້າຍອີ່ຫຍັງເຈົ້າເດ້ຊະລູກ?
ອ້າຍກັບຜູ້ກໍເອົາເມຍແລ້ວໄປໄທ ໄປສູ່ເມຍຢູ່ພຸ້ນ ແລ້ວກໍໄປໄທ ແລ້ວກໍ
ກໍບໍ່ໄດ້ຕິດຕໍ່ກັນ.
ຕິດຕໍ່ຜູ້ນັ້ນຫັ້ນ.
ເອີ ຜູ້ນັ້ນນະຕິດຕໍ່.
ໂດຍ.
ລາວນີ້ມີອ້າຍສອງຄົນແມ່ນບໍ່ນາງ? ຜູ້ໜຶ່ງບໍ່?
ສາມ.
ອ້າຍສາມ.
ໂດຍ.
ເອື້ອຍຜູ້ໜຶ່ງ ຊີ້ບໍ່? ເອື້ອຍນະນາງຈ້ອຍເນາະ. ເອີ ເອົ້າ ລວມແລ້ວນີ້ ລູກພໍ່ໃໝ່ລາວນີ້ເປັນສີ່ຄົນບໍ່ນາງ?
ໂດຍ.
ໂອ້ ມີເອື້ອຍຜູ້ໜຶ່ງ ອ້າຍສາມ.
ໂດຍ.
ອັນລູກພໍ່ດຽວນະ ມີເອື້ອຍຜູ້ໜຶ່ງ ຄືອັນສາວແຕວນີ້ເປັນລູກຄົນລະພໍ່ ແຕ່ວ່າແມ່ດຽວກັນແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ຈະຕິດຕໍ່ຫາລາວຢູ່ບໍ່ ເອື້ອຍແຕວ?
ບໍ່ມີເຟສລາວເລີຍ.
ສູ້ໄປແຫຼະນາງເອີຍ ເຮັດຈັ່ງໃດ ຢູ່ໂຕຜູ້ດຽວກໍລະມັດລະວັງເດ້ເຮີ້ຍ. ຄະແນນມັນຢູ່ໃສກໍໄດ້ດອກ ຄະແນນເຮົາເປັນຄົນດີ ຄະແນນດຸ ຄະແນນໝັ່ນ.
ໂດຍ.
ຄັນເຮົາຂີ້ຄ້ານນະບໍ່ມີກິນ.
ໂດຍ.
ຄ່ອຍເຮັດຄ່ອຍຫາໄປ ໄຄດອກ ເຈົ້າກໍອາໄສວ່າໄດ້ຢູ່ອັນນີ້ນີ້ເນາະ ເຮືອນນ້າສາວບໍ່ ເຮືອນນ້າບ່າວ?
ເຮືອນນ້າບ່າວ.
ອັນນີ້ເພິ່ນຕັ້ງນີ້ ເຈົ້າເກີດແລ້ວບໍ່ ເຮືອນຫຼັງນີ້?
ໂດຍ ເກີດແລ້ວ.
ມັນເປັນເຮືອນໃຜແຕ່ກົກແຕ່ເຄົ້ານີ້ ເຈົ້າພໍຮູ້ຢູ່ບໍ່?
ເຮືອນພໍ່ກັບແມ່.
ພໍ່ກັບແມ່.
ໂດຍ.
ແຕ່ກີ້ມັນເປັນເຮືອນຫຼັງແບບໃດ? ຂ້ອຍໄດ້ຍິນເພິ່ນເວົ້າຄືວ່າມັນເຊບໍ່?
ອັນເສົາມັນສູງເດ້ ແລ້ວບັດນີ້ລົມພັດ.
ໂອ້ ເສົາມັນສູງ ແລ້ວລົມພັດແລ້ວມັນເຊໄປພຸ້ນ.
ໂດຍ.
ມັນເຊໄປພຸ້ນ ແລ້ວບັດນີ້ເພິ່ນຕັດລົງຊີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ອັນນີ້ດິນເປັນດິນມູນເນາະ.
ໂດຍ.
ປຸກເຮືອນໄວ້ມັນ ເລົ້າໃຜຊະນີ້?
ເລົ້ານ້ອງນີ້ແຫຼະ.
ເລົ້າເຈົ້າກໍແຕ່ຄາວພໍ່ແມ່ເພິ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ຊຸມື້ນີ້ເຈົ້າກິນເຂົ້ານຳໃຜ?
ກິນນຳບ່າວ.
ໂອ້ ເພິ່ນເຮັດນາຢູ່ບໍ່ນຳບ່າວ?
ໂດຍ.
ເຈົ້າເຮັດນຳເພິ່ນ?
ໂດຍ.
ເຈົ້າມານີ້ທັນໄດ້ກ່ຽວເຂົ້າຢູ່ບໍ່?
ທັນ.
ໂອ້ ທັນຮັບມື້ໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າມາແຕ່ໃສຊະກີ້ນີ້? ມາແຕ່ຫາກິນ.
ໂດຍ. ມາແຕ່ຫາກິນແລ້ວພໍດີເຂົາໂທມາ.
ຂ້ອຍນີ້ແຫຼະມາຮອດຫັ້ນ ເຂົາວ່າ ອັນ ໂທຫາດູ ຂ້ອຍຈຳໄດ້ວ່າໝ່ອງນີ້ແຫຼະວ່າ ກໍເລີຍລົງໄປຖາມເພິ່ນນະ ກໍເລີຍຢາກມາຢ້ຽມເບິ່ງເຈົ້າວ່າ ກິນແລ້ວບໍ່ເຂົ້າທ່ຽງ?
ກິນແລ້ວ.
ກິນກັບຫຍັງຄະ?
ແກງໜໍ່ໄມ້.
ເອີ ແກງໜໍ່ໄມ້ເນາະ ລາວເວົ້າແລ້ວເນາະ. ບັດບາແລງນີ້ໄດ້ຫຍັງຊະກິນ?
ນ້າສາວເມືອແກງໜໍ່ໄມ້ຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ.
ແກງໜໍ່ໄມ້ຄືເກົ່າ.
ໂດຍ.
ບັດນີ້ລະມາຢູ່ນຳນ້າສາວຜູ້ນີ້ ແຕ່ກ່ອນຢູ່ນຳມັນຜູ້ນັ້ນນະ ເພິ່ນກໍເປັນພີ່ນ້ອງບໍ ຫຼືວ່າແນວໃດ ຜູ້ທີ່ເຈົ້າຢູ່ນຳ?
ບໍ່ແມ່ນພີ່ນ້ອງ ແຕ່ລາວລ້ຽງນ້ອງມາແຕ່ນ້ອຍ.
ໂອ້ ແບບວ່າຄົນນຳບ້ານນີ້ ແຕ່ວ່າເພິ່ນດີວ່າຊັ້ນຊະ. ໂດຍ. ເພິ່ນເບິ່ງເພິ່ນແຍງເຮົາ.
ໂດຍ.
ອໍ ເພິ່ນເບິ່ງເພິ່ນແຍງເຮົາ ກໍເລີຍນັບຖືເປັນພີ່ເປັນນ້ອງແຫຼະເນາະນາງເນາະ.
ໂດຍ.
ສ່ຳພໍ່ສ່ຳແມ່ແຫຼະ ເພິ່ນລ້ຽງດູເຮົາມາເດ້ ລ້ຽງຕັ້ງແຕ່ແມ່ເຈົ້າຈາກໄປແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ຕອນທີ່ເພິ່ນເອົາເຈົ້າໄປລ້ຽງນ້າບ່າວນ້າສາວເຈົ້າເດ້ສະ ເພິ່ນຢູ່ໃສຕອນນັ້ນ?
ເພິ່ນກໍບໍ່ມີ ເພິ່ນກໍຢູ່ນາຄືກັນ ແຕ່ເພິ່ນກໍລູກຊາຍເພິ່ນຫຼາຍເດ.
ເພິ່ນກໍເລີຍວ່າຜູ້ນີ້ນະເອົາເຈົ້າໄປຢູ່ນຳ.
ໂດຍ.
ไปหาเงินหาคำบัดเดือน2 ล้านอยู่4 เดือนบัดได้2 ล้านมันก็เดือน500,000นึงแล้วนี่เนาะ
โดย
เออสร้างว่าแบบนี้ก็มีบ่บ้านเมืองเรา <laughs> เออ หากเจ้าอยากไปอยู่เฮ็ดงานติ
โดย
เฮ็ดได้บ่ร้านอาหารผู้น้อยซ้ำ
ได้
ได้ สู้แหล้วเนาะได้บ่ได้ก็สู้
โดย
ผู้น้อยๆหนึ่งไปฮอดเวียงพู้น โอ้ไปผู้เดียวอีก
โดย
ไปขึ้นรถอยู่ไสอันนั้นไปเวียง
เซโน
ไปขึ้นอยู่เซโน
โดย
แล้วเพิ่นมาลัดเอาบ่หรือว่าหมู่มาลัดเอาตอนน่ะ
เพิ่นแหละมารับ
เออเจ้าโทรใส่เพิ่นให้เพิ่นมาลัดเอา
โดย
ป๊าอยู่นำจนฮอด4 เดือนนะก็เลยบัดแล้วเจ้าขอมาบ่หรือว่าแนวใด
โดย
ขอมาแล้วเพิ่นก็ให้เงิน2 ล้าน
โดย
เจ้าบ่ได้ถามบ่ใช่คือว่าให้เดือน2 ล้านบ่ได้ถามเพิ่นบ่
บ่กล้าถาม
เอ้า ตอนไปสมัครตะบิดน่ะเพิ่นบอกว่า2 ล้าน
โดย
จะได้ยินนำปากเพิ่นอยู่บ่
โดยได้ยิน
เออเอ้าเจ้าก็น่าสิถามเอ้าแม่ใช้คือว่าให้ลูกเดือนละ2 ล้าน <sighs> จักสิว่าเนาะ อยู่เดือนละ500,000ทำงานบ้าน ยังคิดบ่ออกดอกพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นส่ำนี่แต่ว่าคิดอยากไปหาเงินหาคำ เจ้าขึ้นสำมะโนตัวเลขนำไผซะลูก ชื่อเจ้านำสำมะโนอยู่นำเพิ่นหรือนำพี่น้องพี่
พี่น้องพี่
โอ้แต่ว่าอยู่นำเพิ่นน่ะบ่ได้ขึ้นสำมะโนนำเพิ่นอยู่นำน้าบ่าวพี่สำมะโนน่ะโอ้คือเอื้อยเจ้านางจ้อยก็อยู่นำกันบ่สำมะโนเห็นบ่ชื่อเลา
โดย โดย บ่เห็น บ่รู้น้องก็บ่เคย
เจ้าเคยเห็นบ่สำมะโน
เคยเห็น แต่บ่ได้อ่านเราชื่อเลา
เห็น เออมันหลายคนว่าซั่นซะ
โดย
<laughs> เออมันหลายคนว่าซั่นซะ บ่ได้พ้อหน้าพ่อนี่โดนปานใดแหละ
แต่เราไป
ก็แต่เราจากไปแล้วบ่ได้เห็นเลย
โดย โดย
อยู่จั่งซี้กินจั่งซี้ คันว่ามีอันนั้นก็แอ้มฝานี่ก็อยู่ได้บ่ผู้เดียว
ได้
เออคะแนนเป็นของตัวเองว่าซั่นซะเนาะเพราะว่ามันมุงหลังแล้วเด้
โดย
หลังเรือนหลังซานเราเนาะ ล่ะ ลงไปเอาอันซี้นแห้งมาแหน่ถุงหนึ่งลูกเดี๋ยวมาให้น้องเพิ่น ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍທາງນ້ອງເປັນນ້ອງຫຼ້າໝູ່ເດ້ເນາະ ນາງເຈົ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ຄິດບໍ່ອອກ ຊອບເຂົ້ານ້ຳຕາແຕກນ້ຳຕາແຕນລະວ່າ ຂໍຢ່າງດຽວໃຫ້ເປັນຄົນດີເດີນາງເດີ.
ໂດຍ.
ເປັນຄົນດີ ໃຫ້ຮູ້ຈັກຄວາມ ຢູ່ນຳເພິ່ນກໍຢ່າຂີ້ຄ້ານດຸໝັ່ນ ເພິ່ນພາເຮັດຫຍັງກໍເຮັດ ເຮົາຢູ່ນຳເພິ່ນ ເຮົາຂີ້ຄ້ານແຫຼະບໍ່ໄດ້ ໃຜກໍບໍ່ມັກເດ້ຄົນຂີ້ຄ້ານ.
ໂດຍ.
ຢູ່ນຳເພິ່ນເຮົາກໍດຸກໍໝັ່ນ ເພິ່ນບອກຫຍັງກໍຟັງຄວາມເພິ່ນ ເພິ່ນພາເຮັດກໍເຮັດ ນຳເພິ່ນລະຄືຜູ້ເພິ່ນຢູ່ ເຮົາຢູ່ນຳເພິ່ນມາກໍສ່ຳພໍ່ສ່ຳແມ່ເຮົາແຫຼະ ຫາຍາກເດ້ຄົນທີ່ຊິໃຫ້ເຮົາອັນຢູ່ນຳ.
ໂດຍ.
ລາວກໍຄິດຮອດເຈົ້າເດ້ ຕອນເຈົ້າໄປນະ ລາວວ່າ ລາວລ້ຽງເຈົ້າຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍ ລາວຄິດຮອດ ລາວກິນເຂົ້າຈົນບໍ່ແຊບລາວ <laughs> ຄິດຮອດເຈົ້າລາວວ່າ. <laughs> ອີ່ຕົນນ້ອງເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອັນນີ້ເປັນຊີ້ນແຫ້ງເດີລະເດີ ດຽວຂ້ອຍແວະມາຢ້ຽມເບິ່ງວ່າເຫັນ ອະລະ
ຂອບໃຈເດີ.
ອ່ະ ກັບອັນນີ້ເງິນເດີ ແມ່ໃຫ້ເຈົ້າໄວ້ໃຊ້ຈ່າຍເດີລູກເດີ.
ໂດຍ.
ເອົາ ຮັບເອົາ.
ຂອບໃຈເດີ.
ໂດຍ. ອວຍພອນເບິ່ງດູ ເປັນບໍ່? ເອົາ ເຈົ້າກໍຍົກມືຂຶ້ນດູ ດຽວຊິບອກ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນເດີ.
ຂອບບຸນຂອບຄຸນເດີ
ແມ່ບຸນ
ແມ່ບຸນ
ທີ່ຊື້ຊີ້ນແລ້ວເອົາເງິນໃຫ້ລູກ.
ທີ່ເອົາຊີ້ນແລ້ວເອົາເງິນໃຫ້ລູກ.
ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ.
ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ.
ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້.
ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້.
ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ.
ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ.
ໃຫ້ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນເດີ.
ໃຫ້ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນເດີ.
ສາທຸ.
ສາທຸ.
ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ຖ້າໃຜເອົາເຄື່ອງເອົາຂອງໃຫ້ ໃຫ້ເຮົາອວຍພອນໃຫ້ເພິ່ນເດີ.
ໂດຍ.
ຂອບບຸນຂອບຄຸນເດີທີ່ເອົາໃຫ້ລູກ ຫຼືໃຫ້ນ້ອງ ຈັ່ງຊີ້ກໍໄດ້ເດີ. ເພາະວ່າເງິນຄຳມັນບໍ່ໄດ້ຫາງ່າຍເດ້. ມັນຫາຍາກ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຢາກໃຫ້ ເພິ່ນອີ່ຕົນ.
ໂດຍ.
ຕັ້ງມົກຕັ້ງໃຈ ບັດນີ້ບໍ່ຕ້ອງຄິດຫຍັງຫຼາຍ ຢູ່ໄປນີ້ລະ. ຖ້າມີບຸນວາສະໜາ ອາດຊິມີຜູ້ມອງເຫັນເຮົາ.
ໂດຍ.
ເຖິງແຕ່ເຮົາມີບຸນວາສະໜາ ກະເພິ່ນຊ່ວຍເຮົາກໍມີ. ຄິດຊະວ່າຕອນນີ້ເຮົາພໍໄດ້ອັນເພິ່ງອັນບຸນບາລະມີຂອງຍາດຕິພີ່ນ້ອງເຮົາໄປກ່ອນເດີ. ຕໍ່ໄປເມື່ອໜ້າເຮົາອາດຊິມີໂຊກມີລາບ ມີບຸນວາສະໜາກໍມີເດີລະເດີ. ບໍ່ຕ້ອງຄິດຫຍັງຫຼາຍດອກ ຊີວິດຄົນເຮົາກໍແບບຊີ້ແຫຼະ ມີຂຶ້ນມີລົງ ຄືນ້ຳນີ້ແຫຼະ. ຄືນ້ຳ ມື້ໃດຝົນຕົກແຮງ ນ້ຳມັນກໍຂຶ້ນ ມື້ໃດນະຝົນມັນເຊົາ ນ້ຳມັນກໍບົກ. ຄືກັນກັບຊີວິດຂອງຄົນ. ເງິນຄຳຫຼາຍ ຄັນໃຊ້ຈ່າຍດີ ບໍ່ຫາມັນກໍເບິດຄືກັນເດີລູກເດີ. ໃຫ້ເຫັນຄຸນຄ່າຂອງເງິນ ໃຫ້ຊື້ໃຊ້ແນວມັນມີປະໂຫຍດເດີ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າຂາດເຂີນຫຍັງແຮງທີ່ສຸດ ເຈົ້າ ອັນແບບວ່າໃນຄອບຄົວ ແບບວ່າຊ່ວງນີ້ບໍ່ແມ່ນເຮືອນຊານນີ້ນະ ແນວກິນແນວຢູ່ນີ້?
เจ้าอยากได้หยัง แบบความคิดถ้าว่ามีผู้ช่วยเหลือหั้นนะ เจ้าคิดอยากได้หยังนอกจาก
เฮือน
ฮะ
เฮือน
อยากให้เพิ่นแอ้มเฮือน
โดย
อยากได้ฝาเฮือน
โดย
บ่ได้หยังก็อย่า แอ้มฝาพอได้ขังบ่นอน อยากนอนอยู่นี้ว่าซั่นซะ
โดย
ฝาไม่เหี้ยก็เอาบ่ หยังก็เอา
เอ้า
เพิ่นเอาหยังให้ก็เอา
โดย
บ่ได้เลือกติ ย้านว่าเห็นหมู่ได้เฮือนงามสิ เป็นฝาอิหยังก็ได้ อันนี้มันซื้อให้แบบนี้ก็ได้แม่นบ่
โดย
เอาสู้ๆอีหล่ะ ชีวิตคนก็แบบนี้แหละเด้อ อดทนไป เดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปดอก มื้อนี้ร้าย มื้อหน้าดีก็มี นั่นล่ะว่า แต่กี้เจ้าก็ยังน้อยเด้ บัดนี้เจ้าก็ยังใหญ่ เดี๋ยวมันก็แบบกับเจ้าสิแหละ มื้อนี้น้อย มื้อหน้าอาจสิใหญ่ มื้อนี้ร้าย มื้อหน้ามันอาจสิดีเด้อ
โดย
เอาซั่นจั่งใดก็มื้อนี้เราสิไปก่อนพี่น้อง มื้อหน้าถ้าว่ามีโอกาสเนาะ ก็สิแวะมาเยี่ยมยามน้องเพิ่นอีก ก็ให้กำลังใจน้องรำคาญบ่ลูก น้องรำคาญพี่น้อง ให้กำลังใจเลาแหน่เนาะ สู้ๆเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
บ่ต้องคิดอิหยัง คนเฮาท้อได้ แต่บ่ถอย ชีวิตคนยังมีลมหายใจ ใจยังบ่ขาด สู้ไป คือกันกับข้อยล่ะ ข้อยก็สู้ไป หาเงินหาคำซี้แหละ ข้อยมีน้อยข้อยก็แบ่งปันเจ้าน้อย ให้ข้อยมีหลายก็สิแบ่งปันหลายเด้อ
โดย
ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอโตก่อน จั่งใดก็ให้น้องเพิ่นเป็นกำไรเนาะ โดย สบายดีป้าลุงนี่ล่ะ โดย สบายดี นี่แหละ จั่งใดก็เงินคำกำแก้วเบิ่งจบดีเด้อลูกเด้อ ยันเฮือนซานเรานี่แหละพี่น้องเอ้ย เอา ถ้าว่าจั่งใดก็แล้วแต่ทางผู้หลักผู้ใหญ่สิพิจารณาเนาะ ทางเฮาก็ได้แต่มาถ่ายทำให้เพิ่นได้เบิ่งได้ชมกันนี่ หลังเฮือนหลังซานลาวก็ได้ ได้มาแอ้มนี่ก็อยู่เฉยแล้วตินาง บ่ได้อยากได้หรูหราหยังติ แบบใดก็ได้เนาะ พอได้อยู่แล้วว่ะ อันนี้เฮือนที่เรานอนปัจจุบันแม่นบ่ลูก
โดย
เฮือนน้าบ่าวน้าสาวเนาะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนานำเพิ่น เจ้าบ่ได้มีไร่มีนาเด้เนาะ มีบ่นาเจ้า
มี แต่บ่หลาย แต่บ่มีไผเฮ็ดนำ
ยังบ่มีไผเฮ็ดนำ มีจักไร่ มีหลายไร่อยู่บ่
มีหลายไร่อยู่
บ่มีผู้พาเฮ็ด เอ้ย กะบะกะเบาะเนาะ อันนี้ล่ะว่าเล้า แต่คราวแม่ยังตะกี้น่ะเฮ็ดแม่นบ่ เอาซั่น เดี๋ยวไปก่อน อ่ะ พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สำหรับเคสนี่ก็เป็นเคสน้องของสาวแตว พี่น้อง น้องสาวหล้าลาวเนาะ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจคือเก่าเนาะ สบุญก็สิขอตัวลาพาจากไปก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ละ พ้อกันในคลิปหน้าพู้นแหละเนาะ ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่เข้าเบิ่งเข้าชม คอยติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากไปก่อนพี่น้องเอ้ย พ้อกันในคลิปหน้า สำบายดี